สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ <laughs> ที่วันนี้เนี่ยมีคำถามเข้ามาเนอะหลังจากที่เมย์ได้ลงน้ำหนักไปว่าเอ้ยทำไมน้ำหนักลงดีจังอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อต้นเดือนมกราเนอะน้ำหนักเมย์อยู่ที่ หกสิบจุดเก้า นะคะ แล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยเราไม่เคยน้ำหนักสูงเกินกันขนาดนี้วินหนักอยู่ที่อะไร
แปดสิบหกอะ
แปดสิบหก จากเท่าไหร่
จากหกสิบห้า
เอออะไรประมาณนี้เนาะเมย์ก็เคยพีคสุดอะพีคจริงๆคือห้าสิบห้านะคะคือพีคมากๆแล้วแล้วก็คือแบบห้าสิบแปดก็คือแบบไม่ไหวแล้วนะมึงแบบไม่ไหวแล้วนะแล้วก็ปล่อยบานปลายมาจนถึง
แต่ก็ไม่หยุดกิน
ไม่หยุดกินเพราะว่าแข่งกันกินตลอดนะคะแล้วก็เราก็เลยศึกษาเบื้องต้นเนาะแบบว่าไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกก็คือเมย์กับวินก็เริ่มกินคีโตตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมนะคะจนถึงวันนี้วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์น้ำหนักวินจาก
อืมไม่หยุดกิน แปดสิบหก
เริ่มต้น เหลือ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า ของเมย์จาก หกสิบจุดเก้า นะคะเหลือ ห้าสิบห้าจุดห้า นะคะซึ่งไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะขอบอกเลยว่าเราเป็นสายที่ขี้เกียจออกกำลังกายมากๆนะคะแล้วก็ ถือว่าตัวเลขอ่ะมันก็จะมีช่วงชะงักนะมันจะมีอยากให้ทุกคนมีกำลังใจเออช่วงหลุดอะไรอย่างเงี้ยเราหลุดกันบ่อยมันก็อาจจะแบบว่าไอ้นี่ไป
อืม ช่วงหลุดอะ ยำโมโม่บ้างสุกี้บ้าง
แล้วก็ เอออะไรเงี้ยมันก็
หมูกระทะบ้าง
มันหมูกระทะกินได้แต่คือต้องเป็นซอสของคีโตเออแต่อันนั้นอ่ะ
แต่เราไม่ใช่ซอสเราไงเราซอสบาร์บีคิวพลาซ่า
เออเราก็แบบหลุดไปเยอะกันมากนะคะแล้วก็
ไหนจะพุดดิ้งนมสด
เออมันเยอะอ่ะคือถ้าคนตั้งใจกินจริงๆอ่ะมันจะลดมากกว่านี้นะแล้วก็ให้ดูในเรื่องของสัดส่วนนะกางเกงตัวนี้จะใส่ไม่ได้เลยอ่ะคือตอนเนี้ยหลวมนะคะแล้วก็ สำหรับเมย์อ่ะเมย์ว่ามันโอเคมากแล้วมันกินง่ายในระดับหนึ่งเนาะสำหรับคนที่แบบว่า เออยังชอบในเรื่องของไก่ทอดชีสเค้ก
ไก่ทอดกลูเตน้
ขนมเค กอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีกลูเตนนะคะที่ใช้แทนแป้งเนาะอย่างที่บอกนะคะว่าคีโตนะคะหรือว่า
อร่อย
ketogenic เนี่ยมันจะต้องกิน เอ่อ เป็น
ไขมันเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โปรตีนยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไขมัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะโปรตีนยี่สิบแล้วก็ carb อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเมย์ไม่ได้นับเลยนะตรงเนี้ย
แดกๆไปเถอะ
เออคือแบบกินกินไปเหอะอะไรเงี้ยคือแบบว่าไม่ได้สายเครียดสายเคร่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเคร่งได้ก็ดีนะคะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่เมย์ก็กินกันแบบว่ากินแบบ
ไปเลย
เออ แบบไม่เครียดอะ แบบไม่ได้นับเนบอะไรกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็
ก็ลดนะ
ลดอะแต่มันก็ลดนะคะระยะเวลาก็ประมาณเดือนนึงเนาะ
อืม เดือนเดียว
ทำได้ไปลดไปกี่โล
ของของของฉันนะก็น่าจะเจ็ดโลอ่ะ
ของวิน เจ็ดโลของเมย์กี่โลวะ
ของเธอน่าจะ
หกสิบจุดเก้าเหลือ
ห้าโลแหละ
เออประมาณห้าโลนะคะภายในระยะเวลาเดือนนึงเมย์ถือว่าเฮ้ยมัน Amazing นะมันดีกว่า การที่เราไปกินยาลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการกินแบบเนี้ยมันกินเหมือนเดิมแต่แค่เราเปลี่ยนลดแป้งลดข้าวลดน้ำตาลคืองดเลยไม่ใช่เรียกว่าลดงดงดเลยนะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยนมาจากแป้งเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นวีตกลูเตนแล้วก็จาก
อืม นี่กินเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์
เอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นกะหล่ำปีเป็นผักเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่งดผักที่แบบว่าหัวเกิดใต้ดินอย่างเช่นพวกแครอทมันเผือกอะไรพวกนี้เราจะไม่กินนะคะผลไม้ที่ทานได้ก็จะมีตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่แบล็คเบอรี่บลูเบอรี่ต่างๆนะคะที่เราสามารถทานได้นะคะแล้วก็ อย่างอื่นเค้กทานได้ไหมขนมโอ้โหบอกเลยว่าขนมโคตรอร่อย
แพงด้วย
ขนมคีโตอร่อยมากแล้วก็แพงด้วยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นแบบวัตถุดิบที่เป็นแบบ
แป้งอัลมอนด์อ่ะ
ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแป้งอัลมอนด์แป้งมะพร้าวอ่ามะพร้าวทานได้แต่ห้ามทานน้ำนะคะน้ำทานไม่ได้เพราะว่ามันจะมีน้ำตาลเนาะแล้วก็อะไรอีกอะ
อืม
เครื่องปรุงที่อาจจะต้องเปลี่ยนนะคะก็จะเปลี่ยนน้ำปลานะคะที่เป็นน้ำปลาแบบเป็นน้ำปลาแท้เนาะที่แบบน้ำตาลไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะมียี่ห้อหอยเป๋าฮื้อ
หอยปังอร่อย
เออแล้วก็จะมีตาหอยหลอดที่เป็นสีเขียวฉลากเขียวแล้วก็เชฟเสื้อแดงนะเท่านั้นลองไปดูฉลากได้เลยเนาะแล้วก็ซอสมะเขือเทศเนี่ยก็จะต้องดูดีๆนะว่าแบบมัน มีน้ำตาลเท่านี้เท่านั้นอะไรยังไงก็ inbox มาสอบถามได้เพิ่มเติมนะอันนี้เมย์จะพูดโดยรวมคร่าวๆสำหรับมือใหม่นะเมย์ก็แบบว่าไม่ได้รู้เยอะรู้มากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ของเซเว่นก็กินได้นะ
เออของเซเว่นก็มีกินได้อย่างพวกอกไก่เนาะแบบว่าช่วยชีวิตเราได้
อกไก่ อร่อยนะ
ไข่ต้มกินได้นะคะไข่ต้มนี่กินกันแบบว่าสี่ห้าลูกหกลูกแบบกินจนอิ่มนะคะ
ไข่ออนเซนไข่อะไรกินได้หมดเลย อืมแต่อย่ากินไข่ตุ๋นนะ
<laughs> ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นถ้าเป็นปรุงรสอ่ะเราจะไม่แนะนำกินไม่ได้นะคะแล้วก็มีอะไรอีกอะที่แบบอยากจะบอก
กินไม่ได้ พวกถั่วอัลมอนด์
เออถั่วอัลมอนด์เมล็ดทานตะวันทานได้นะ
เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง
ใช่แต่ถ้าข้าวเหนียวข้าว น้ำตาลแป้ง
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีกว่านะ
ไม่ได้นะคะไรเบอรี่ก็ไม่ควรนะคะ <laughs> ไรเบอรี่ก็ไม่ควรนะเอาไว้แบบว่านับ
<laughs>
carb น้อยตอนที่ออกจากภาวะ ketosis เนี่ยที่เขาเรียกว่า ketosis ที่แบบว่า
อืม
กลูโคสมันน้อยลงเนาะมันก็คือมันจะดึงดูดจากพวกเจ้าน้ำตาลเจ้าแป้งเอาไปเป็นพลังงานเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมาดูดไขมันของเราเนี่ยแหละแล้วเราอ่ะไม่ต้องไปมายที่ตัวเลขนะคะหรือว่าการชั่งน้ำหนักจนเกินไปเพราะว่าของเราอ่ะก็ชั่งนะชั่งแต่เราไม่ค่อยสนใจอ่ะ
อืม
เออลงก็
ลงก็ลง
กูก็จะกินอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็กิน
โมโม่ก็อร่อยนะ
เออเราก็ไปกินโมโม่แล้วก็หลุดไปกินบาร์บีคอนบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ก็คือไม่ได้ซีเรียสกับตัวน้ำหนักแต่ สรีระเอ่อพุงอ่ะยุบลงไหม
ไม่ยุบ
พุงของเมย์อ่ะพุงยุบลงนะคะ แล้วก็แขนต้นแขนต้นขาอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นนะคะ
อืม
อันนี้ก็คืออยากให้ไปโฟกัส
ช่วงนี้ตรุษจีนด้วยนะ
ใช่ แต่ตอนนี้เราอาจจะขอเบรกนิดนึงนะคะ
ของไหว้เยอะ
เพราะว่าต้องสะสาง
ของไหว้เยอะนะ ต้องกินให้หมดเดี๋ยวเสียเดี๋ยวได้ของอ่ะเออ
<laughs> ของไหว้ แต่แบบผู้หลุดโกรธเนาะ <laughs> เออ
นะก็เลยก็
ก็ ก็เลยตอนนี้ก็เลยจะหยุด หยุดก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากกินเนาะ ก็อยากแนะนำเลยร้าน Keto by Kitchen นะคะ คุณหลับตาหยิบได้เลย ที่ร้านคือแนะนำดีมาก
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างนะคะ จ่ายบิลก็สะดุ้งเลย <laughs> ขอชำระบัตรไม่ได้นะคะ
เพราะว่าเขาไม่มีบัตรออกมาเขาไม่รับบัตร
รับแต่เงินสดกับการโอนนะ ก็
ใครรวยหน่อยก็เต็มที่นะ
ยังไงคือ ถ้าอยากจะแบบ ขอคำปรึกษาจากเจ้าของร้านเนี่ยว่าเจ้าไหนอร่อยนะคะ อุ๊ยโยเกิร์ตอร่อยมาก
โยเกิร์ต
เออโยเกิร์ตที่ห้ามพลาดนะโยเกิร์ตอร่อยมาก เค้กสามบ้านด้านบนซ้ายมืออร่อยสุด
หอยทัฟเฟอร์ก็อร่อย พิซซ่าก็ใช้ได้
เออ อร่อย อร่อยเกือบทุกอย่างอ่ะ ของคีโตมันอร่อยเยอะมากนะคะ แต่มันบางบางทีเนาะ ด้วยความที่เราเป็นคนไทย คนเอเชียมันก็จะติดข้าวเนาะ มันก็มี feel ที่แบบ
อยากกินข้าว
อยากกินข้าว <laughs> อยากกินข้าวแหละแต่แบบ
จะทำโจ๊กไข่ขาวกินแล้ว
เออ โจ๊กไข่ขาวนะคะ ก็ไปหาวิธีการทำได้เนาะ
อร่อยนะ
ก็อร่อยดี แต่มันก็จะยุ่งยากนิดนึง
แต่มันก็ไม่เหมือนข้าวหรอกแต่มันก็ใกล้เคียงอ่ะ
เออ เออ แต่ก็คือเราก็จะรีบลงให้ถึงเป้านะคะ แล้วเราก็จะมา
ออกไปสักที
<laughs> ออกภาวะคีโตนะคะ แล้วก็มาลดแบบว่ากินตามปกติแล้วออกกำลังกายเอานะคะ แต่อันเนี้ยเราใช้วิธีการทางลัดเนาะ ซึ่งทางลัดเนี่ยมันก็จะต้องแบบ เออ มัน จะว่ายังไงอะ มันก็ต้องมีการระมัดระวังด้วย <laughs> มีวินัยสำคัญที่สุดนะคะ
ก็ต้องมีวินัยอ่ะ
แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ทุกคนสุขมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ มีข้อปัญหาสงสัยอะไรก็สอบถามได้เพิ่มเติมนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย